วันนี้แม่นกจะมาชวนทำอุด้งเอบิเต็งค่ะ ก็ทำง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ก็แค่ทำตามสูตรของคนญี่ปุ่นนะคะ ก็คือซาชิเซโซคืออะไรคะแม่นกก็คือซาก็คือเอาซาโต้ใส่ก่อนซาโต้ก็คืออะไรซาโต้ก็คือน้ำตาลเกลือแล้วก็โชยุค่ะโชยุก็คือซอสของญี่ปุ่นนั่นเอง แค่ทำตามแค่นี้นะคะ ก็จะอร่อยมากๆค่ะซาชิเซโซนะคะโอ้ยไม่รู้พูดเร็วไม่รู้พูดอะไรซะนะคะซาก็คือซาโต้ซาโต้ก็คือน้ำตาลง่ายๆใช่ไหมชิก็คือเชียวเชียวก็คือเกลือนั่นเองค่ะ เอาเครื่องปรุงใส่ตามลำดับนะคะ มีเทคนิคดีๆค่ะ แค่นี้เองก็จะอร่อยนะคะ แล้วก็เอาหมูพอน้ำเดือดปุ๊บเอาหมูใส่แล้วก็เอาเส้นอุด้งแล้วเราก็ไปหาเส้นอุด้งมาเนาะตอนนี้เมืองไทยมีเส้นอุด้งขายด้วยแม่นกแอบเห็นด้วยนะก็เราไปเอาหาซื้อเส้นอุด้งมา แล้วก็เอามาใส่หลังจากที่เนื้อเราเป็นสีน้ำตาลแล้วใช่ไหมสีน้ำตาลอ่อนๆแล้วเราก็จะมาตักฟองสีขาวออกนะคะ ฟองสีขาวแล้วเราก็จะเติมเกลือค่ะเห็นไหมเกลือเชียวนั่นเองเอาเกลือใส่แล้วก็มาคนแล้วก็ผักตามที่เราชอบเลยค่ะ ผักพวกคอมบุหรือว่าวาคาเมะวาคาเมะก็ได้เอาวาคาเมะแล้วก็ใส่อะไรอ่ะเนงินางาเนงินางาเนงิก็คือต้นหอมต้นหอมยาวของญี่ปุ่นค่ะ ถ้าบ้านเราไม่มีก็เอาหอมใส่ก็ได้ หรือว่าผักที่เราชอบก็ได้ที่มันกลิ่นไม่แรงนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปเนาะใส่เกลือแล้วเนาะแล้วก็ใส่โชยุโชยุแล้วก็ใส่ซอสอุด้งของญี่ปุ่นนะคะแค่นี้เองเสร็จแล้วเห็นไหมคะทำง่ายๆเห็นไหมคะแล้วเราก็จะเติมด้วยเอบิเต็งเอบิเต็งคืออะไรคือกุ้งเทมปุระนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะอาหารเที่ยงของเราน่าทานมากๆนะคะ ที่ขาดไม่ได้คือพริกนะคะ ปกติคนญี่ปุ่นเขาจะทานกับพริกพริกป่นเนาะเขาก็จะโรยพริกป่นถ้าคนไหนที่ชอบเผ็ดหน่อยก็พิริคาไลก็คือจะใส่พริกป่นโรยพริกป่นลงไปนิดนึงส่วนของคนไทยนะคะ ของคนไทยส่วนตัวนะคะแม่นกนะคะก็จะกินกับพริกสดของพริกสดบ้านเราพริกขี้หนูบ้านเรานะคะ คือขัดเผ็ดไม่ได้นะคะเนาะชอบใครชอบมันใช่ไหม <laughs> ชอบใครชอบมันค่ะมาทานด้วยกันค่ะいただきますส่วนตัวแล้วนะคะแม่นกจะทานอาหารเช้าแล้วก็อาหารเที่ยง นะคะ อาหารกลางอาหาร เย็นนะคะบางวันก็ทานบางวันก็ไม่ทานถ้าจะต้องทานก็คือก่อน6 โมงเย็นนะคะเพราะว่าอายุเยอะแล้ว อายุเยอะมากอายุเยอะแล้วเนี่ยจะต้อง save ตัวเองดูแลตัวเองนะคะ จะไม่ให้ป่วยไม่ไข้ เนาะเพราะว่า ถ้าเป็นไข้เป็นป่วยถ้าได้เข้าโรงพยาบาลอย่างเงี้ยค่าครองชีพที่นี่มันแพงที่โดยเฉพาะที่โตเกียวนะคะที่จังหวัดอื่นแม่นกก็ไม่ทราบเหมือนกันนะที่โตเกียวคือค่าครองชีพแพงมากๆแล้วก็ค่าหมอค่ารักษาตัวเองเนี่ย แพงมากๆนะคะ รู้สึกว่าเด็ก ถึงอายุถึง18ปียังมีรัฐบาลช่วยก็จ่ายแค่8 3 42มันแล้วแต่เรทเงินเมื่อก่อนแค่60บาทบ้านเราใช่ไหมเดี๋ยวนี้3 3 42ประมาณ120บาทเนาะมันแล้วแต่เรทเงินก็ยังมีรัฐบาลยังช่วยถึงอายุ18ปีนะคะ
何今日何在宅勤務。明日は会社。バイバイは。